จัดของอีกทีมหนึ่งนะครับ อยู่ที่ด่านข้ามนะครับ ทีมนี้ 7 คนนะครับ สักครู่ก็จะเข้าด่านนะครับ ตรวจเอกสารออกนอกประเทศนะครับ ครั้งแรกที่จะได้ใช้พาสปอร์ตครับ <laughs> แต่เก่ามีแต่บัตรชั่วคราวครับ บอดี้พาสอย่างเดียว โอเคครับ ตอนนี้ก็คือกำลังจะข้ามนะครับ ในเวลา ตอนนี้เวลา 9 โมง 54 ครับ ฟิชชิ่งนอกประเทศครับ ครั้งแรก อย่าให้ปิวเด้อ ปิวบ่ได้กินเด้อ ของกินมันอยู่ในหันเบิดเด้อ
เพิ่นเรียน
มันจะลองเข้าไปคุยก่อน
บ่ได้เสียนั่น ที่ว่าเขาบ่เก็บนั่น มันเขาต้องขาออก เขาไปจ่ายธนาคาร เขาบ่ได้ไปจ่ายธนาคาร เขาออกมาเลย เขาก็เปิดไม้กั้น เขาก็แล่นมาเลยมื้อนั้น ที่เขาออกมามื้อนั้น ที่เขาว่าบ่ได้เสีย
กำลังจะข้ามสะพานนะครับ
ถ่ายไหม
ไปแล้ว ออกต่างประเทศแล้วครับ
โทรศัพท์มา เดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยวค่อยถ่าย ตอนทำอย่าง
ไม่อยู่ ฝั่งนครก็เขาก็เยอะ
ฉากหลังคือภูเขา ภูเขาหินปูนฝั่งลาว ฉากหลังแบ็คกราวด์นครพนม
ฝากกดได้ไหมครับ ว่าข้ามวิดีโอ ตอนนี้เรากำลังข้ามลาวนะครับ ผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3
ข้ามนครพนมครับ
ปอยนั่งนั่นแล้วแจมานั่งตรงปอย
เอา ข้ามไปแล้วเด้อครับ ข้ามไปแล้ว
ต้องนั่งตรงกลาง
ถึงไหมก็จักสิเป็นจังได๋ล่ะครับ ตอนนี้ข้ามมาแล้วครับ มาฝั่งตรงข้ามแล้ว ฝั่งบ้านเขาเจ้าแล้วครับ
คือถ้าคุณแม่บอกให้ไม่ใช่
ผ่านศุลกากรเรียบร้อย
ถือไว้เลย
แม่ปล่อยตาสองชั้นแล้ว
พาสปอร์ตนี่ถือไว้นำเจ้าของบ่ครับ
เอาไว้หั่นละครับ
นับดูเจ็ดคนครบไหมเนาะ
ครบ
ขอบคุณครับ
ก่อนคนหนึ่ง
โอ้
ให้เรา เราก็
จับเงินล้านแล้วครับ
ร้านเฟอร้านนี้เปิดบ่เนาะนั่นน่ะ รถดำจอดอยู่ฝั่งนั้น
เงินล้านครับ เงินล้าน ถือเงิน 2 ล้าน
ไม่มีค่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปเลย
อันนั้นคือแบงค์แสน
แบงค์แสนครับนี่
บ่ได้สังเกต
เพราะหนูแยกก็คือหนูเอาของแม่ไปแลกก่อน แล้วหนูก็ยืมของหนูไป หนูก็แบ่ง เขาก็แบ่งมาให้
ตอนนี้มาเที่ยวถ้ำนางแอ่นครับ ถ้ำนางแอ่น คุณครับ ทางขึ้นถ้ำ ตอนนี้รถตู้พามาจอดครับ จุดพักจุดพัก
เย็นเธอเย็น
เนี่ยครับ เขามาเบิงคนละ50,000เขามาในถ้ำนางแอ่นครับ คนละ50,000ในจะเป็นสายน้ำครับล่องเรือได้ค่าล่องเรือ150,000ครับ โอ้เย็นครับ อากาศเย็นครับ ลมคือออกมาจากถ้ำครับ ลมพัดออกมาจากถ้ำเนี่ย ตอนนี้ก่อนจะเข้าไม้ครับ เข้ามาถ้ำนางแอ่นก่อนครับ ลมออกมาจากถ้ำครับ แห้งหอบเย็นหอบ แทบจะใส่เสื้อไปเลยครับหนาวแห้ง เย็นแห้งครับ โอ้ ถ้ำนางแอ่นครับ บรรยากาศชื่นครับข้างใน น้ำย้อยใส่หน้าผาก ถ้ำนางแอ่น ครับเป็นน้ำย่อย โอ้งามครับ หินย้อยหินเงาหินงอกหินย่อยครับ งามอยู่ครับงามอีหลี สถานที่ท่องเที่ยว ของลาวครับถ้ำนางแอ่น ก่อนจะไปตกปลาครับแวะพักแวะเที่ยว แต่ว่าเมื่อยครับปวดขาเลย
ด้านล่างก็จะมี พายักนะครับไว้เล่น
อยู่แบบนั้นเนาะ
แบบสวยงามอีหลี
ถ้ำนาคา
แมน มีเรือคายักให้พายเล่นครับ สายน้ำ <laughs> น้ำเย็นจ่อยๆ เลย คนละ 300 ครับ 150,000 กีบ พายเรือ อู้ ลมเย็นคัก ลมมันมานำช่องลมเนาะ แสดงว่าเขานี่ทะลุได้นี่ เขาทะลุไปหาน้ำ
น่าจะใช่ อาจจะบ่ทะลุ คิดว่าน่าจะเป็นน้ำหยดลงมาจาก
ผมว่ามีสายน้ำ คันบ่แม่นสายน้ำลมจะบ่เย็นแนวนี้ ต้องมีทางทะลุออกไปข้างนอก
แสดงว่า
ย่างบ่ไหวดอกเด้อ เอาส่ำนี้ล่ะ พอได้เห็น แต่ว่างามอีหลีครับ
แสงอาทิตย์หรือแสงไฟ
น่าจะเป็นแสงไฟ บ่ทันทะลุมั้งส่ำนี่
มันต้องออกไปไกล
มันต้องไปอีกไกลถึงจะทะลุอะ ไปอยู่เมื่อยเด้อย่าง <laughs> มีแต่สิย่างกลับตอนนี้อย่างนี้
ย่างไปย่างมานี่ขึ้นบ่เห็น
อ่ะ ตอนนี้ทีมงานลงช้อปปิ้งตลาดครับ ป้ายห้ามขายสัตว์ป่าครับ <laughs> เพราะว่าถามแม่ค้าว่ามีครับ ตอนนี้คือไปช้อปปิ้งตลาดครับ อาหาร ซื้ออาหารไปเฮ็ดกินแลง ตัวนี้คือมหาชัยครับ ทางไปเขื่อนครับ กระสูบ่ให้เว้าแล้วตัวใหญ่แล้วเนี่ยนี่ อันนี้เป็นลำน้ำเทิน 2 นะครับ อ่ะ เขาเขียนไว้อยู่หั่น ลำน้ำเทิน 2 จอดเยี่ยวครับ จอดเยี่ยว <laughs> บ่แม่นหยัง ก็เลยมาถ่ายรูป เพิ่นว่ามีความเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตครับ หน้าดินนิ่ม กระแสน้ำไหลแฮง ระดับน้ำเพิ่มขึ้นไว ผมอ่านภาษาลาวเด้อครับนี่ โอ้ย น้ำเทินครับ น้ำเทิน 2 เพิ่นว่า ปล่อยน้ำผิดกระแสไฟครับ โอ้ เพิ่นกั้นไว้เบิดเลยครับนี่ กั้นห้ามตกปลาเลยครับ ตลอดเส้นทางมาหลายกิโลครับ เอาขึ้นรถครับ ไปนำไกลครับ โอ้โห เป็นเขื่อนที่อยู่ยอดเขาอีหลีครับ นั่งรถมาแบบเมื่อยเลยครับ วิ่งโค้งครับ นี่คือน้ำเทินครับ โอ้ย ผืดพะอมครับ มาถึงน้ำเทินแล้วครับ พักอยู่นี่แหละครับ ตัวนี้เป็นร้านอาหารเพิ่นครับ แล้วก็เป็นห้องพักทางนั้นครับ เป็นห้องพัก เช่าห้องพักอยู่ครับ เพราะว่าเจ้าของรีสอร์ทนี้เจรจาเฮ็ดใบผ่านด่านให้ครับ เข้าไปในเขตอนุรักษ์ หรือเขตสายน้ำ เข้าสายน้ำต้องเสียเงินครับ ตอนนี้ฮอดน้ำเทินแล้วครับ เพิ่งมาถึงครับ เวลาบ่าย 3 โมงครับ ถึง แถวนี้ตีบ่ได้ครับ ตีเบ็ดบ่ได้ เป็นอนุรักษ์ครับ
อ้ายมาฮอดแล้ว เขามาเลย มานั่งกินเบียร์กันทุกคน
ตัวนี้ตกปลาบ่ได้ครับ เป็นเขตอนุรักษ์ อนุรักษ์อีกครับ